พวกโจรเนี่ยขยันมากเลยนะไฟท้ายหายมาทุกวันนะจนคุณตำรวจบอกโอ้โหต้องขยันออกท้องที่ทุกวันแล้ว ไฟท้ายหายเคลมประกันได้นะฮะแต่ว่าคุณต้องมีประกันชั้น 1 2 กับ 2 บวก ย้ำนะคะ ประกันชั้น 1 2 กับ 2 บวก เคลมไฟท้ายหายได้ ประกันนะคะจะจ่ายตามมาตรฐานโรงงาน คือตามที่ออกมาจากโรงงาน ตอนจะเคลมต้องทำดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ไปแจ้งความในท้องที่เนี่ยที่ไฟท้ายเราหาย 2 นะคะ แจ้งประกันเรานะคะ แจ้งเหตุการณ์ให้เขาฟัง พร้อมยื่นหลักฐานนะประจำวันนะที่เราไปแจ้งความมา และประกันก็จะให้ใบเคลมเราค่ะ ข้อ 3 นะคะนำใบเคลมนะไปที่อู่หรือศูนย์นะคะเพื่อนัดวันเอารถเข้าซ่อมค่ะ พอไฟท้ายมานะคะ อู่ศูนย์ก็จะเรียกเราเอารถเข้าซ่อมค่ะ คุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจะได้มีสาระดีๆเอาไว้ใช้นะคะ เลือกประกันรถนะคะก็ต้องเลือกที่ปรึกษานะก็คือนายหน้าตัวแทนที่จะมาช่วยเราเจรจาให้คำปรึกษา เวลามีปัญหากับคู่กรณีนะการเจรจากับประกันหรือว่าอู่ไม่ให้เสียเปรียบค่ะ พี่จิ๋มนะมืออาชีพด้านการเคลมยินดีให้บริการค่ะ